เรื่องของผักค่ะ ผัก ผักที่มีผักเนี่ย ในกลุ่มผักทำไมเราต้องให้ดูแลเรื่องกลุ่มผัก เพราะว่าผักกับผลไม้เนี่ยจะส่งจะส่วนมากจะมีโปรตีนเอ่อจะมีโพแทสเซียมสูงนะคะ จะมีโพแทสเซียมสูง ซึ่ง การที่มีโพแทสเซียมสูงจะส่งผลให้ตัวผู้ป่วยเองเนี่ยเหนื่อยง่ายนะ แล้วก็มีผลกับหัวใจ หัวใจทำงานหนักขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรากินแบบที่เราไม่รู้เนี่ย เราจะทำให้ทางอ้อมเรามีอาการข้างเคียงของโรคไต จริงๆโรคไตเขาก็มีแค่ไตเสื่อมไตเขาเรียกว่าอะไร โรคไตก็คือค่าไตต่ำลงถูกไหมคะ ค่าไตต่ำลง ต่ำลงระยะไหนก็ไปอยู่ในโรคไตระยะนั้น แล้วอาการข้างเคียงของโรคไต เพราะว่าไตเนี่ยมันเป็นส่วนสร้างหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ คราวนี้เราลองมาดูผักที่กินได้เน้นเน้นนะคะ เน้นเน้นว่าเป็นสีเขียวอ่อนๆเนาะ แล้วก็เป็นแบบอะไรพวกที่ไม่มีสี ถ้าอันไหนที่เราไม่มั่นใจนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็น โพแทสเซียมต่ำ โพแทสเซียมต่ำอย่างเงี้ย เราก็ เราก็ทานได้ ในปริมาณที่เราทานเนาะ หนึ่ง ถ้าเป็นผักสดก็สองทัพพี ถ้าเป็นผักลวกก็ หนึ่ง หนึ่งถึงสองทัพพี อ่า หนึ่งถึงสองทัพพีนะคะ ต่อมื้อที่ควรจะมีผักเนาะ ที่ควรจะมีผัก แล้วก็ทำความสะอาดดีๆนะคะ แล้วก็ลวกก่อนก็จะดีที่สุดเนาะ ลวกหรือว่าใช้การผัดน้ำก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้คือไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะถั่วงอกผักบุ้งอ่ะ เพราะฉะนั้นผัดผักบุ้งทานได้แต่เป็นผัดน้ำเนาะ ใส่อะไรดีล่ะ ใส่เนื้อไก่โอเคอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปใส่หมูกรอบนะ <laughs> อย่าไปใส่หมูกรอบนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ ผักกระเฉดนะ ผักกระเฉด หอมหัวใหญ่ กะหล่ำ ผักกาด มะระนะ ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาวเห็นไหมคะ ฟักเขียว เห็ดหูหนู แตงกวา พริกหวาน อ่า อันนี้พริกหวานนี่มีสีสีแต่ว่า ผลการทดลองบอกว่าโพแทสเซียมต่ำนะคะ ส่วนลันเตาเห็นไหมคะ สามารถเอามาประกอบอาหารได้ตั้งหลายอย่างแน่
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ